ครับ งานลงเบิร์ดโดนริม มาด้านนี้
ตัวพี่นะ
ครับ
หมายจับศาลแขวงพระนครใต้นะ
ครับ
ที่จจาน234/2567นะ ลงวันที่17กรกฎาคม2567นะ ด้วยนายปวิชยานะ
ครับ
ซึ่งต้องหาว่าโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรต้องบอกให้แจ้ง และโดยหลอกลวงด้วยว่านั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่3หรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่3ทำถอนหรือทำลายเอกสารสิทธินะ ที่ตามพฤติการเราทำอะไรเปิดโรงเรียนติวอะหลอกเขาอะไร
ไม่ใช่ครับ
หลอกเขาทำอะไร มันเกมแล้ว
เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตถามนิดนึงได้ไหมครับคือผมหลอกลวงยังไงครับ
หลอกว่าจะฝากลูกเขาเข้ามหาลัย มันเกมแล้วพูดมา มันหลายคนเหรอ
ไม่ใช่ครับคือมันมีทั้งสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จแล้วก็มีเหตุผลที่แบบว่าไม่สำเร็จด้วย อันนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่า
ตามข้อกล่าวหาเราปฏิเสธได้รับสารภาพ
ผมต้องขอรู้เหตุผลก่อนได้ไหมครับว่าคนคนนั้นคือใครอะครับ
พี่ก็รู้อยู่ว่าพี่ทำอะไรบ้าง เกมแล้ว
คือพี่อย่างเงี้ยมันมีสำเร็จกับไม่สำเร็จคือผมมี
สำเร็จไม่สำเร็จแต่พวกก็ไม่ช่อโกงหมดอ่ะเราทำอ่ะ
ตอนเนี้ยผมอยากถามว่าตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยผมอยากรู้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยคือผู้เสียหายคือใคร แล้ว
มันหลายคนเหรอ
ไม่ใช่ครับผู้เสียหายคือใครแล้วก็ทำไมเขาถึงมาแจ้งแล้วมีวิธีการใดที่จะ
เดี๋ยวผมส่งร้อยเวรพี่ไปถามนะครับ
ไกล่เกลี่ยได้ไหม
สอง
กลับร้อยเวร
เดี๋ยวผมจะไปคุยกับร้อยเวรนะผมส่งร้อยเวรผมมีหน้าที่สืบสวนจับกุมตามหมายจับพี่นะ
เจ้าของคดี
โอเคนะ
หมายจับอยู่ที่คลองถมนี่เหรอครับ
ไม่ให้สน.ทุ่งมหาเมฆผู้เสียหายมาแจ้งความที่นั่น